ใช่ตอนนี้ขาดแค่คุณเอกคนเดียว
เบสตกเลขเหรอ
แบงค์มานี่ไงแบงค์อยู่นี่
แบงค์ไม่ได้เข้าดีส
ใช่แต่แบงค์ไม่ได้เข้าดิส
อ้าว
ผมก็ตกใจหมดเลย
มึงโดนตัวไหนมาเนี่ย
ผมนับได้
มันเฮลโหลอยู่ในแชทเนี่ย
เอ็มเป็นพริก
เอ็มเป็นพริกใช่ทุกคนเอ็มเป็นพริก
ไม่พี่เอกบอกว่าพี่เอกเป็นลูกชุบ
เอ็มเป็นอะไรอ่ะ
ถ้าเอกเป็นลูกชุบเอ็มก็เป็นลูกชิ้นแล้วกัน
เอ็มเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้น
มาถึงก็คอนเทนต์เลย
พอใดๆ
อะไรวะ
คนเลยดูเก็บกดอะไรกันบางอย่าง
ไป
ใช่วาร์ปแบบ
และศพแรกของวันนี้ก็คือ
อยู่กับพี่แบงค์อยู่กับพี่ท็อปอยู่กับพี่แบงค์อยู่กับพี่ท็อป
เมื่อกี้เดี๋ยวนะ
กับน้องปาล์ม
เมื่อกี้เอ็มเจอเต้ยแล้วก็สวนกับพี่เน็กตรงหน้าห้องแอดมินอ่ะ
อยู่กับผม
เดี๋ยวไอ้สีน้ำตาลนี่ใครบินเหรอ
พี่
ตองพี่ตองงงไปหมดแล้ว
น้องกลับ
เดี๋ยวไปอยู่กับท็อป
น้อง ตั้งนานแล้ว
ท็อปไปไหนขอไทม์ไลน์ท็อปตั้งแต่ต้น
ขอไทม์ไลน์
เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะ
มันตรวจโควิดไงไม่รู้อ่ะ
ไป
เอาตั้งแต่ติดโควิดอ่ะ
เดี๋ยว
ท็อปไปดาวน์โหลดที่ห้อง weapon แล้วก็มาอัพโหลดที่แอดมินแล้วก็ลงมาทิ้งขยะที่ห้อง storage แล้วเห็นคุณแป้งเติมน้ำมันอยู่
แล้วหลังจากนั้น
ก็เข้าห้องไฟ
แล้วท็อปหายไปไหนจากห้องไฟ
ก็ท็อปก็เดินออกมาห้อง lower engine ท็อปมาปรับ
20 วิสุดท้ายค่ะ
เอ็ม
ไม่ท็อปไม่ได้มุดท็อปวิ่งออกมาเลย
นัว
โอ้โห
พี่แบงค์หนีหนูอีกแล้วพี่แบงค์ไปไหนพี่แบงค์
คอนเทนต์เปิดใหม่
ฮะ
พี่ไม่ใช่ผมแน่นอน
สงสัยสเต็ป
อ้าวไหนบอกตามแบงค์เหรอทำไมแบงค์ตายอ่ะปาล์ม
ศพเนี้ยไม่ใช่พี่ออฟแน่นอนพี่ออฟ
ศพนี้ก็ไม่ศพนี้ก็ไม่ใช่พี่แป้ง
ด้วย
ไม่ใช่พี่แป้ง
ใช้คำว่า
เพราะว่าพี่แป้งออกจากห้องไฟไปเอ็มเห็น
เดี๋ยว แล้วมัน confirm กันหมดแล้ว คือผมเพิ่งสวนกับครูเน็กมา แล้วผมมาเจอพี่ออฟอยู่ขวายาน
เอิ่ม ยังไม่เลิกหัวเราะอีกเหรอวะ
เสร็จ
โอ้โห
อะไรกันครับ
ใครวะ
คุณ
เล่นกับใครอ่ะ
ไอ้ลูกชิ้นนี่เอง
อ๋อ
ทำไมเอ็มต้องเป็นตาแรกด้วยนี่เอ็มไม่ได้เล่นนานอ่ะเอ็มไม่ได้เล่นนานจนแบบว่าเฮ้ยมันปาดตรงไหนนะเดี๋ยวมันต้องคิวยังไงนะ
กายร่างกลัวกายร่างเป็นน้อง
ไม่ได้
เอ็มไม่ได้เล่นนานแต่เอ็มปาดไปหลายศพมากเลยนะ
คือผม
แล้วเราตายนานมากเราด้วย
เอ็มต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าไปเลย
เจอกัน
พี่เน็กเป็น
ไหนเราเออ
เดี๋ยวนะ ไปไหนดี ไม่ได้เล่นนาน โอ้
อันแน่
เฮ้ย
โอ้โห double kill
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้คอนเทนต์ว่ะ
แป๊บนึง
คอนเทน
ขอคอนเทนต์
เอ้าเดี๋ยวปาดสองเลย
ใช่ท็อปข้างๆท็อป
เดี๋ยวอะไรทำหลายให้ฟังก็คือเดินลงมาข้างล่างแล้วไปห้อง
พี่เน็กเหรอ อ๋อ
ห้อง commu แล้วดาวน์โหลด
เรื่องเล่าของกูก็คือขอคอนเทนต์กูก็จัดให้นี่ไง
ปาล์มงอนเลยฆ่าปาล์มต้นเกมอ่ะ
คนใจร้าย
เอ็มตายแน่เลย
report ศพเนี่ย ช่วยเปิดไฟก่อนนะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
ไปแก้กันจริงๆอะไฟ
เอ็มไปแก้ให้
ประหยัดไฟ
คืออะไรกันวะเนี่ย
เบอร์ 5
บ้าเหอะ
อายุหมด
ขำให้เอ็มหน่อยขำให้เอ็มหน่อย
กลัวเอ็มไม่กล้า
ฮ่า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 
อีตีต้า5บวก
เอ้ยกำลังจะ report
เอ็มว่าแล้วว่าเป็นพี่ตองกับพี่เน็กพี่ตองไล่ตามเอ็มเลยเอ็มวิ่งหนีเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวว่าเอ็ม
กำลังจะกด report ศพเลิฟเลยอ่ะท็อป เราโหวตปาล์มทำไมวะ
นัวไงนัว
ไม่รู้ไม่ได้โหวต
ปาล์มเอา content นะปาล์มเอา content นะลูก
เพราะแค่ปาล์มตอบอย่างมั่นใจว่าขี้เกียจไง
อย่ามาจับ
เนี่ยจบเลยจบชีวิต
ใจเริ่มขี้เกียจเป็นเหตุแหละสังเกตได้
นะ
เจอกัน
พี่ตองเป็น
เจอกันปาล์มมา stick กับพี่
ไหนกันนะเอ็ม
เออว่ะ
สติ๊กกับครูเน็กอันตรายที่สุด
เอา ไงงั้นวะ
ก็ครูเน็กเป็นสองตาแล้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่เอา
ชุมอะไรกันเนี่ย
ไม่เอากลัวกลัว
ตกใจทุกคนมายืนจ้อง
อะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย อุ้ยใบไม้ใบไม้ปิว
เอ้า คุณเน็กว่าไงฮะ
คอนเทนต์
คุณเน็กว่าไงฮะ
แป๊บนึงนะเอ็มบอกเลยเมื่อกี้พี่แป๊บนึงนะพี่แป้งเอ็มตกใจมากเลยเว้ยตอนเจอพี่แป้งแล้วมันขึ้น report แบบว่าชิบเอาไปเอ็มกรี๊ด
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่พี่ท็อปแน่ๆอะ
เอางี้ เดี๋ยวบอกก่อน เจอที่ storage และตอนที่ท็อปเดินลงมา storage ท็อปสวนกับคุณเน็ก
โอเคไป
คุณเน็ก
เอง report เองเปล่า
โอ้ยพี่เน็ก
ไม่ใช่ละเสียงนะไม่ใช่ละ
พี่เน็กยิ้มอยู่
พี่เน็กสามตานะพี่เน็ก
พี่เน็กยิ้มอยู่
ยิ้มอะไรเลย
เนี่ยพี่เน็กยิ้มอยู่
แป้งบอกแล้วแป้งบอกแล้วคุณเน็กอันตรายที่สุด
พี่เน็กยิ้มอยู่
อ่ะกูโหวตตัวเองให้ด้วยกัน
เอาคอนเทนต์
คือจะบอกคุณเน็กว่าข้างขวาเขายืนกองกันเป็นพเนินอยู่ ยืนจ้องหน้าหาอะไรกันก็ไม่รู้
มาแล้วทุกคนก็คือยืนจ้องหนู
คือ
ตรงนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงนะชัวร์ไหมว่าพี่เน็กเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าโหวตรอบนี้แล้วมาตามเมื่อกี้พี่เน็กไม่เป็นอ่ะคือเกมจบเลยนะ
เนี่ย อันเนี้ย
อันเนี้ยชัวร์ 100% เลยเอ็ม
อ่ะเหรอ
แน่นอน
อ๋อโอเคโอเค
ต่อหน้าต่อตาเลย
ใครดี
หนูก็ว่าใช่
โหวตไอ้หนูว่าใช่เนี่ยแหละ
ใครอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะสงสัยเบสอยู่เพราะว่าตอนแรกเบสอ่ะไม่ยอมไปแก้ไฟเว้ยแต่แบบมีคนปาดต่อหน้าว่ะเอฟ
เออตอนนี้ต่อตาเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
แบงค์
เหมือนกล้วยที่มีเชอร์รี่ข้างบนอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แบงค์ยังไงเลยแบงค์มันตายไปแล้ว
นั่นเอง
เบสอ่ะไม่ใช่ไงเพราะว่าตอนแรกอ่ะเอ็ม
พี่ผมทายแล้วมันไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ขอโทษ
แป๊บนึงนะผมเป็นไอ้ต้นเกมอีกแล้วไม่ได้เล่น
ก็พี่ออฟขอคอน
ไม่ได้เล่น
เทนต์
นี่ไม่ได้สนอะไรใครอยู่ใกล้ก็เอา
อ้าว ปาล์มเป็นเหรอเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
กัน
เอาไป
เอ๊ะแต่วันนี้ ID Killer ยังไม่ทำงานเลยปะ
ตีผมเอา
อะไรกันครับนี่
ใครติด
อะไรกันครับนี่
ศพโดน
อะไรคือการ
ให้
ปาดตด <laughs> ก็คือ ภาพที่เห็นนะ ผมจะไปเลี้ยงผีนะรอบนี้ ผมจะพูดตามภาพที่ผมเห็นนะ
ว่ามา
มึงก็พูดสักทีสิ
เขาแก้ไฟกันเร็วเนาะ
A few moments later.
ทำไมแบงค์ไม่เลี้ยงน้องอ่ะ
ชิ้น
ทำไมแบงค์ไม่แป๊บนึงนะคะ
พี่ที่เดิมสองตาไม่ได้นะ
แป๊บนึงทุกคน
คือ
ทุกคนเอมอ่ะมีสิ่งที่จะพูดคือตอนเอมปาดพี่ตองอ่ะเอมมองไม่เห็นพี่เน็กเว้ย ทุกคนคือเอมอ่ะ
ภาษาไทยก็ไม่นะ
get feel ป้าว่าเอมอ่ะไม่ได้เล่นนานแล้วดูวันนี้เอมเป็นหลายตามากเลยอ่ะเอมทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
แล้วเอ็มก็ปาดพี่อย่างสนุกสนานทุกตาที่เดิมด้วยไงเอ็ม
ปามายืนกับพี่ปามายืนกับพี่เราจะเป็นไม่นะไม่เล่น
เอมต้องรับพี่บ่อยๆนะ แล้วเจอกัน
อะไรวะเนี่ย
เอาไป
เขาจะเอาคอนเทนต์กันใช่ไหมคนไม่เป็นและอยากเป็นแล้วไง พี่เน็กดูเงียบๆนะ
ท็อปพูให้เรา
โหวตปาล์มโหวตปาล์ม
โอเค
อ่านชื่อด้วย
ทำไมเป็น
ก็พี่เน็กไม่มีคนพูบอ่ะ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นจริงๆด้วย
ได้คอนเทนต์
ได้คอนเทนต์
ทีนี้มึงรู้หรือยังอีเบส
เอาไงเดี๋ยวพี่ตอง
นั่นสิ
ไม่เน้นสืบเน้นนัว
ต้องนัวแล้วอ่ะ
ไม่เน้นแพ้ชนะเน้นคอนเทนต์
งั้นจัดไป
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากของเอาไอ้เหี้ยของตัวเอง
ดอชดาตอปะตัก
อ้าวเราเหรอ
พี่ตองไม่ใช่
เราอยู่กับท็อปตลอดเวลา
โชคดี
เราหาพยา
กูจะดูที่ยาลำนี้มันจะรอดไปได้สักกี่น้ำ
ที่จะรอดอีกเหรอ
เอาละครับและที่แฝงไฟในขณะนี้น่าจะมีการประหัตประหารกันเกิดขึ้นนะครับอ๋อยังไม่มีนะ
ป่วยเลย
เหมือนบอลมากกว่า
แทงหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้บ้างเนาะ
ไอ้สองคนฆาตกรน่ะกูไม่ว่าหรอกแต่อีกสองคนที่โหวตกูอะใครเอมกับท็อปเอมกับท็อปอะโหวตกูไม่เป็นไรแต่อีกสองคนน่ะใคร
เอางี้
ไม่
ไม่
วันนี้เอ็มเป็นบ่อยจังวะ
คุณที่โหวตคุณเน็กไม่ใช่ผมอ่ะเพราะผมไม่ได้โหวต
เอ็มไม่อยากเป็นแล้วพี่แป้ง
ผมจะพี
เปลี่ยนสีเอม
เอ็มต้องเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะ สีม่วงไม่เอากลัว สีเขียวอ่ะ
สีทนได้
แบบตามเมื่อกี้คือซื้อ
สีไหมเอม
ซื้อใจพี่ตองมากเลยนะคือแบบ
เอ็มเป็นมะเขือ เอ็มเป็นมะเขือเขียวแล้วกัน
มะเขือเปราะ
ทุกคนอย่างง
ตอนห้องไฟอะเหรอ
อย่างงสีกันนะโอเคป่ะ
พริกหยวกพริกหยวก
ขอเอ้ยเอาเออจริง ๆ ด้วยเราเป็นพริกหยวก
ยาว
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เอ้ยไปเลยนะ ขอโทษค่ะ ไปเลยนะ